<coughs> โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโมนะวันนี้อยู่ในเกม Raft นะครับผมก็อันนี้จะเป็นคลิป ดองนะครับ ต่อจากนี้คือผมจะเอาคลิปดองที่ผมดองไว้นะฮะ มานั่งเล่นได้เอามานั่งไม่ใช่นั่งเล่น อันนี้มันเป็นคลิปดองแล้วก็จะเอามานั่งเอานั่งลงให้นะครับ แต่ก็จะไม่ใช่ผมนะจะมีคนมาลงให้แทนเพราะว่า เนื่องจากผมไปผ่าฟันคุดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรต่อจากนี้ผมก็เลยต้องอัดไว้ก่อน นะครับเพราะไม่งั้นผมจะไม่มีคลิปลง นะครับผมก็จะมีประมาณ 4-5 คลิปนะแต่จะลงภายในอาทิตย์เดียว หรือว่าจะ อาทิตย์หนึ่งลงสัก3คลิปและอีกอาทิตย์หนึ่งไปลง2คลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็กะว่า เราจะต่อเติม แผงนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะต่อเติมจาก คลิปที่แล้วนะครับ คือตรงนู้นเนาะ เพราะว่าผมต้องการเอาจุดใดจุดหนึ่งให้กว้างก่อนนะครับ เพราะเราต้องการใช้พื้นที่เยอะ นะเพราะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะรื้อของทิ้งนะครับ เพราะว่า เราจะ เอาตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ อาทิเช่นเป็นบ้านของผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ ถามว่าจะสร้างดีๆไหมก็ไม่ <laughs> เพราะไม่ใช่คนที่สร้างบ้านสวยอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะฟาร์มของไว้ก่อนนะครับผมก็แล้วก็นอกจากขยายพื้นที่นะครับ ผมจะมีอีกแผนหนึ่งก็คือทำตัวของ ตะข่ายดักขยะนะครับ ผมก็คือตะข่ายดักของนี่แหละ นะขยายเพิ่มก็คือจากตรงนั้นอ่ะมันมีเยอะละตรงนั้นมันประมาณ แถวหนึ่ง นะแต่มันจะไม่กว้างมากก็เดี๋ยวต้องขยายอีกนิดนึงแล้วเราก็จะมาขยายตรงนี้นะครับ เพราะว่า ของมันมาจากทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้ ทิศทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องขยายตรงนี้ตีไปออกอีกเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตทำการ ฟาร์มของแล้วก็ ทำการครับนู่นครับนี่นิดนึงนะครับ แล้วก็ตกปลานะครับผมโอเค อ่ะโอเคครับก็ตอนนี้ก็ได้ <laughs> ตอนแรกได้มาแล้วประมาณ8เนาะก็ที่อุ้ยชิบตกเกือบตกใจ โอเคผมเห็นแพล้างใช่ไหม อ่ะล่ะไอเรามันก็เห็นของไม่ได้ด้วยไงลง อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่มันไม่อยู่ไอปีเตอร์ไม่อยู่ไอปีเตอร์ไม่อยู่ทุกคนเอา มึงไม่อยู่ใช่ไหมโอเคไม่โอเคขึ้นขึ้นโอเค เดี๋ยวแพอย่าเพิ่งจมแพอย่าเพิ่งจม ขอไปก่อนขอไปก่อนโอเค เกือบไม่รอด ไม่ใช่ไม่รอดรอดแต่ว่าเราไม่รู้ว่าปีเตอร์มันอยู่ไหน เนาะโอเค พอถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวกะว่า กลาง ผมจะวางตะข่ายต่อเลยนะฮะซึ่งแปดมึงมาอีกแล้ว 1 2โอเค ซ่อมแผลก่อนเดี๋ยว ซ่อมแผลไปครับ โอเค อ่ะ อันนี้ง่ายละ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ วางตะข่ายเพิ่มตรงนี้อีก4นะตอนแรกเราวางตรงนู้นไป8เนาะตามที่เห็นไปนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ผมทำกันไว้ก่อนอันนี้กั้นเพื่อกั้นปีเตอร์นะครับเพราะปีเตอร์มันจะมาแทะแพผมตลอดเลย เนาะ โอเค1 2 3โอเคน่าจะพอประมาณนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องขึ้นเกาะนะครับเพราะว่าตอนนี้ ต้น มะพร้าวผมมันเหลือแค่3นะครับจากทั้งหมด ก็ ต้องไปหาเพิ่ม ซึ่งเราต้องขึ้นเกาะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับเพราะว่า ไม่งั้นผมจะไม่ได้ต้น มะพร้าวเลยนะครับเพราะว่าผมต้องใช้ใบมะพร้าวด้วยแล้วก็ มันสำคัญนะฮะมันเป็นสิ่งสำคัญเลยใบมะพร้าวเนี่ยใบไม้เนี่ยนะครับผม ก็เอาไว้ทำเชือกเนาะเอาไว้ทำของต่างๆนะครับอ๋อแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องลงไปเพื่อฆ่าปีเตอร์นะครับเพราะว่า คือตามที่ผมดูเนี่ย สิ่งที่จะกินอิ่มที่สุดคือ เนื้อปีเตอร์ นะครับ เนื้อปีเตอร์นี่อิ่ม แล้วเป็นสิ่งที่ผมน่าจะล่าง่ายนะครับแต่ก็ เสี่ยงนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้มันมีปลาเล็กใช่ไหมแต่ว่าผมต้องการล่าเนื้อปีเตอร์ เพราะอย่าลืมว่า เนื้อปีเตอร์น่าจะได้เยอะกว่านะครับ ถึงจะ ต่อให้เราจะตกปลาได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ย ปลาแซลมอนอย่างเงี้ยปลาอะไรพวกเนี้ย มันจะได้เนื้อเยอะนิดนึงก็จริงแต่ก็ อยู่ไม่นานเท่าเนื้อปีเตอร์มากเท่าไหร่ไอ้คำว่าไม่นานนี่คือผมกินเองนะไม่ใช่อะไร นะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการ ปล่อยสมอลงก่อนแป๊บนึงนะครับ ผมว่าอยู่ทำไมแพมันไปทางนี้เรื่อยๆนะครับผม ผม อุ้ย ผมลืมทุกคนผมลืม อ่ะเดี๋ยวจะให้แพมันลงไปเรื่อยแพไปเรื่อยๆนะครับผม ลง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการลงทะเลต่อจากนี้นะจะเป็นการลงไป ไปเดี่ยวกับปีเตอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นจะเสี่ยงๆนิดนึง โอเคตอนนี้คือเหมือนปีเตอร์มันจะไม่สนใจผมนะอะไรมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมึงมาแล้วมึงมาแล้ว ในจริงมึงมามึงมา รู้ step แล้วกูรู้ step มึงแล้วกูรู้ step มึงแล้วแล้วตอนนี้กูหยุดดำน้ำได้นานพอหรือเปล่าวะ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่นานมากเท่าไหร่นะครับผม เอ้ย เฉียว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 แค่เฉียวเอง ขึ้นขึ้น โดนลง มาละมันมาแล้ว ฮึบ เฮ้ยไม่โดน ครั้งแรกน่าจะโดนเพราะถ้าไม่โดนปีเตอร์มันงับเราไปแล้วนะครับผม มาดิมาสิมา เอ้ยเอ้ยเมาส์สะบัดเลยเมื่อกี้นี้ มานะจริงมานะจริงมา เราอยู่ได้นานพอ โอเคขึ้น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 เอาออกซิเจนอีกนิดนึง โอเคไหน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 มาแล้วมาแล้ว แผลเยอะแล้วนะแผลปีเตอร์เยอะแล้วนะมานะจริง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 มาเลยมา ไม่โดน อ้าวตายตายโอเคตอนนี้ปีเตอร์ตายฮะเราก็เอาเนื้อตีได้เนื้อปีเตอร์แล้วได้เนื้อปีเตอร์แล้ว โอเคเท่านี้แหละ เพราะถ้าจะเอาอีกมันก็เป็นหัวแล้วอะเนี่ย นี่เป็นหัวมันได้เยอะแล้วอะ คือถ้าใครไม่เอาหัวเนี่ยทิ้งได้เลยอย่างเงี้ย นะมันจะไปเลยนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้หัว ได้เนื้อปีเตอร์มาละ4ชิ้นนะครับ รวมที่มีอยู่ก็เป็น5โอเค โอเคเดี๋ยว ระหว่างนี้ เราอุ้ย สมออยู่นี่สมออยู่นี่โอเค ดึงสมอขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการฟาร์มของต่อเนาะ เพื่อทำการขยายแพนะครับตอนนี้เริ่มการพลาสติกกับ ไม้จำนวนมากนะครับ แล้วก็ใบไม้เพื่อมาทำ ตะข่ายดักขยะนะครับผม โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอใช้เวลาในการฟาร์มประมาณหนึ่งนะครับผม โอเคตอนนี้คือเหมือนผมจะมาถึงเกาะนะครับซึ่งก็ ประมาณไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะยังมีต้นมะพร้าวอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะถอดสมอตรงนี้ นะครับแล้วเราจะไปฟาร์มของซึ่งเราต้องเอาของที่เราไม่ได้เอาไปด้วยเก็บก่อนนะครับก็ จะมีแหไม่ใช่แห ตะข่ายดักขยะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บ ไม้จำนวนหนึ่ง เอาไว้นะครับผมก็แยกเลย อันนี้มาใส่นี่อันนี้ใส่นี่แล้วก็อะไรมา เมล็ดนี่เอาไปเก็บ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 เราต้องใช้ อย่างอื่นเหรอ เดี๋ยวดูก่อนกล่องอื่นบ้างไหมโอเคกล่องนี้ว่าง นะครับไอ้กล่องไหนว่างเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะอันนี้คือจะรกมากนะครับเพราะว่า ผมเก็บมั่วนะครับผมไม่ได้เก็บแบบว่าเป็นจิตจะลักษณะนะเพราะฉะนั้นมันจะรกนิดนึงไม่นิดหลักว่าเยอะเลยโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เปิดดูของกาชาหน่อย ได้แหละ โต๊ะไม่รู้ อ่านไม่ออกช่างมัน อันนี้เป็น ไฟตกแต่ง อันนี้เป็นชั้นเก็บของ เดี๋ยว เอาซีเก็บไปแล้วนี่หว่า ปึ๊บ อันนี้เป็นธงนะครับไม่อยากได้อะ ฉันไม่อยากได้อุ้ยของมันน่าเอามากเลยอะของใต้น้ำอะ โอเค เอาละครับขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้ว ฉันขึ้นบกแล้ว อันนี้ต้นมะม่วงเนาะ อ้าวผมหิวน้ำนี่ลืม เดี๋ยว ผมว่าผมลืมดื่มน้ำนะครับเดี๋ยวต้องกินผลไม้ไปก่อน โอเค อ่ะ ต้นมะพร้าว ที่มาเกาะนี้คือต้นมะพร้าวไปหลักนะครับ แต่ผมถ้าบนเกาะนี้ไม่เจอของก็แปลว่าของอยู่ใต้เกาะแตงโม ผมเจอแตงโมกี่ลูก โอเคอ๋อแล้วก็เดี๋ยว หลังจากขยายฟาร์มต้นมะพร้าวได้แล้วนะครับผมกล่าวว่าจะทำฟาร์มสวนต่อได้แก่สวนแตงโมกับสวนสับปะรดนะ ก็จะเป็น พื้นที่สำหรับปลูกผักเลยนะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นพื้นที่แยกไปเนาะตามที่บอกไปแล้วก็พื้นที่โจรสลัด เรือโจรสลัด2จุดนะครับแต่กว่าจะทำเสร็จก็คงอีกนานเลยนะฮะ ถ้าพื้นที่ทั้งหมดเสร็จแล้วก็คือเหมือนการจบซีรีส์นี้ลงนะครับผมก็คงอีกนานแหละผมว่านะซีรีส์นี้ แต่ถามว่านานไหมคือก็อาจจะนานเพราะว่าผมก็ ไม่ได้นั่งเล่นแบบอันนี้เลยครับผม ไม่ได้นั่งเล่นทุกวันนะเพราะว่าผมก็ต้องไปทำงานด้วยแล้วก็บางทีไม่ได้ ไอ้นี่มากเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยว เราลงน้ำดีกว่าฮึบ โอเคเราลงไปเก็บสาหร่าย อันดับแรกคือสาหร่ายสาหร่ายสำคัญที่สุดนะครับผมเพราะว่าทำของที่เราต้องการเยอะได้แก่ขวดน้ำแล้วก็อย่างอื่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขออนุญาตทำฟาร์มของก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน โอเคครับตอนนี้ก็ ผมเห็นในทะเลมันยังมีของไอ้ปีเตอร์มันมากัดแพผมอีกแล้ว โอ้ย อ๋อ เอ้ยอ่ะก็คือตอนนี้ผมฟาร์มมาได้ประมาณนึงแล้วแต่ ตะขอผมจะพังแล้วเพราะฉะนั้นผมเดี๋ยวผมหยุดการฟาร์มแค่นี้เนาะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มในอนาคตอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็แค่ผ่านนี้ก่อนนี้ไปก่อนนะครับซึ่งเราฟาร์มได้ประมาณนึงแล้ว หมุนลงหมุนลง มีไข่นกไหมมีไข่นกไหม ไม่มีมีแต่ขนนก อ่ะก็ เดี๋ยวเราเก็บเราเคลียร์ของก่อนตอนนี้เรามีของหลายอย่างมากนะครับแต่แก่สลาย แร่ต่างๆนะครับผมทราย โอ้ทรายมีโอเค ทรายมี19นะครับแล้วเราเอา เนื้อปีเตอร์ไปกินสักหน่อยเนาะ เนื้อปีเตอร์อร่อยอร่อยนะครับผม เรียบร้อย ปีเตอร์นายต้องเป็นอาหารของเรารอบไป <laughs> โอเคเราจะเป็นนักล่าปีเตอร์นะครับผมตอนนี้เนื้อปีเตอร์มีอยู่6ก็เดี๋ยวเอาอะไรเก็บเอาหินเก็บแร่เก็บ นะครับเอาใบไม้มา โอเคใบไม้เปลือกหอยเก็บแร่เก็บ อันนี้ที่ทำอิฐเก็บนะครับผม สลายปิ้งเก็บอันนี้แผ่นเหล็กเก็บนะครับผม อะไรอีกเนาะ สลายเก็บ เมล็ด เดี๋ยวเอาเมล็ดไปปลูกเนาะ เมล็ดแตงโมเก็บนะครับแล้วก็ต้องเก็บทรายอีก โอเคทรายตรงนี้เก็บนะครับผม เอาเก็บอะไรอีกว่าเก็บอะไรอีกว่า เมล็ด เหรอ โอเคเก็บไว้นี่ก่อนนะครับผม โอเค แต่ปัจจุบันนี้เราลืมเอาพลาสติก นี่พลาสติกเรามีตรงนี้20อันไหนอันนี้อีก27 47โอเคเดี๋ยวเราไปทำการขยายแพดีกว่านะครับเพราะว่าตามที่ผมพูดไปเราต้องการ แพเยอะๆเอ้ยไม่ใช่แพเยอะๆเราต้องการขยายแพใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เวลา โอ้ย กดไม่ไป วัด อ๋อ กดผิดเอากินไปกด R ไปกด E นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการขยายแพตรงนี้ต่อนะครับแต่ดูแล้ว แพผมน่าจะตีกลับ แพผมจะตีกลับหรือเปล่าหรือว่าจะติดไม่ติดไม่ติดอ่ะโอเคโอเค เอ้ยเราซ่อมไปตรงที่ปีเตอร์มันกัดก่อนนะครับปีเตอร์มันกัดซะพังเลย มันไม่เกรงใจผมเลย นะครับผม โอเคถ้าได้เสียงหมาเข้าไมค์ก็ไม่ต้องแปลกใจนะมีคน รู้จักมานะครับก็มันจะเห่าคนแปลกหน้าในเวลากลางคืนนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะรีบไปขยายแพก่อนเนาะ โอเคครับก็ ตอนนี้ผมได้ทำการคราฟตัวของฟะ ที่ปลูกผัก มันไม่เชิงว่าเป็นที่ปลูกผักมันเป็นที่ปลูกผลไม้แล้วก็ ผลไม้นะครับผัก ผลไม้แล้วก็ผักเนาะน่าจะถูกแล้วนะครับก็มีอยู่2อันนะครับอันใหญ่กับเล็กเนาะ ซึ่งเราจะเอาแค่2อย่างเนี้ยมาปลูกนะครับแต่จะปลูกอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเกาะเราไอ้แพเรามันมีนก เพราะฉะนั้นแล้ว อุ้ย เราต้องใช้เจ้า นี่ครับ เราต้องใช้เจ้านี่ต่อ หมุน นี่ ต้องใช้เจ้านี้ ต้องใช้เจ้าอันนี้ อันนี้เป็นหุ่นไล่กานะครับเอามาใช้ก่อนเนาะก็ถามว่าการอะไรกันนกนั่นแหละครับผมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแพเราเนี่ย มันจะมาดันเจอเกาะใหญ่เข้าให้แล้วนะครับซึ่งเกาะใหญ่มันมีอะไรใช่ครับมันมีนก นะครับผม ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมีคนถามเอ๊ะแล้วเผาทรายทำไมอ๋อผมจะทำเป็น ตัวของ กองน้ำตรงนี้นะครับผมเพราะผมขี้เกียจเดินไปมาแล้ว แบบว่าเอ้ยตรงนี้ขาดน้ำอ่ะผมต้องเดินไปตรงนู้นเพื่อเอาน้ำมานี่ไม่เอาขี้เกียจนะครับผมโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูกได้แก่แตงโมนะครับแล้วตรงนี้เราจะปลูกมันนะครับผมหรือโปเตโต้นั่นเองนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยว ยังไม่ปลูกตอนนี้นะครับแต่เราจะปลูกในอนาคตเอาอีกแล้วไอ้ปีเตอร์ <coughs> ปีเตอร์มันไปกัดนู่นอีกแล้วผมเซ็ง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ วางตะข่ายแค่ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ ซ่อมแผลไอ้ที่ปีเตอร์มันกัดไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไป ตรงนั้นต่ออีกนิดนึงนะครับผม จะเป็นการต่ออีกนิดเดียวนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว ตรงนี้ยังไงเราก็ต้องทำเป็น เรือโจรสลัดอยู่แล้ว อันนี้ มันไปเรื่อยๆใช่ไหมหรือว่ามันหยุดไว้แค่นี้ เอามันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวต่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาอันเนี้ยมาวางไว้ประมาณนี้ ชึบชึบชึบ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้แพเราก็ ชนเข้ากับ เกาะใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ผมต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมว่าเกาะใหญ่เรามันมีนกเกี่ยวยักษ์นะครับผม ที่ตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นมันนะครับอุ้ยตกใจ ตอนนี้เราต้องระแวงอยู่2อย่างก็คือปีเตอร์นะครับถ้าเราตกไปก็เจอปีเตอร์ถ้าเราอยู่บนนี้อยู่บนแพเราต้องระวังนกเกี่ยวยักษ์นะครับผม อันเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวแพผมติดเหรอ ติดแพผมติดเดี๋ยว ผมต้องทำการ หมุน ลง แล้วก็หมุนออกไปทางโน้นทางโน้น นะครับผมต้องอันนี้คือผมทำให้แพมันออกนะตอนนี้น้ำมันท่วมไงมองไม่ค่อยเห็น นี่แล้วก็นี่ หันกลับหันกลับหันกลับ โอเคตอนนี้แพผมก็จะตีออกไป ได้หรือเปล่า โอเคแพผมตีออกแล้วนะครับผม วันนั้นน่าจะตีออกประมาณนี้นะครับผมเพราะ อย่าลืมว่าตรงนู้นอ่ะมัน50เนาะแต่ตรงที่เหลือเนี่ยมันยังไม่ถึง50นะครับซ้ายขวายัง ซ้ายขวากับด้านหน้าเนี่ยมันยังไม่50นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา เพราะอย่าลืมว่าผมต้องการทำแพขนาดใหญ่นะครับผม อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครชอบมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับผม